นี้ก่อนที่พี่น้องแฟนๆจะได้พบและสัมผัสกับศิลปินจากบริษัทช็อปไลน์ไดมอนด์บัวผันทางโสเด่นชัยวงศ์สามารถนะครับวันนี้เรามีอีกหนึ่งศิลปินมาเซอร์ไพรส์พี่น้องแฟนๆนะครับ ศิลปินดาว TikTok ที่พี่น้องแฟนๆให้การสนับสนุนศิลปินดาว TikTok ที่พี่น้องแฟนๆให้การต้อนรับจากดินแดนบ้านปลาขาวอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานี รอยยิ้มและเสียงปรบมือจากพี่น้องแฟนๆมอบให้กับการมาของเจมิ่งช่างซ่อมพัดลม ขอบคุณครับ ครับผม ขอเสียง FC เจมิ่งหน่อยเด้อ กับผู้จัดการผมนี่แหละเนาะ
จ้ะ
ผู้จัดการดีไหมครับพาออกงานช่วงนี้โอ้ดีแบบไหนครับ
ดีจ้ะ ดีไม่ห่างเหินจ้ะ
ผู้จัดการดีๆไม่ห่างเหินพอนะ วันนี้พอดีคิวว่างนะครับพรุ่งนี้จะมีการอัดรายการทีวีเนาะรายการ
จ้ะ
โต๊ะหนูแหม่มแม่นบอก ช่องเวิร์กพอยต์นะครับวันนี้ก็เลยมาเซอร์ไพรส์ของพี่น้องชาว กินซ่ารังสิตเนาะพี่น้องเนาะอันนี้เจมิ่งตัวจริงเสียงจริงถ้าเจมิ่งตัวจริงเสียงจริงต้อง ท่องสูตรคูณได้ เอาสูตรคูณแม่อะไรครับ ฮะ แม่50,000แม่50,000มีสัก20 บาทไหมให้เจมิ่งหน่อย โอ้เสียหลายกว่าเศร้าพะนะ <laughs> เจมิ่งตัวจริงฮะอุ้ยได้อีหลีได้อีหลีมา โอ้ อะไร โอ้พอรถหนูห้าง โอ้ เจมิ่งรับซ่อมอยู่เจมิ่งรับซ่อมพัดลมตัวเท่าไหร่ครับเจมิ่งครับ
150จ้ะ
150เจมิ่งซ่อมไม่ติดเหรอครับ ถ้าซ่อมไม่ติดล่ะ
เราไม่ติดไม่เอาเงินจ้ะ
ซ่อมไม่ติดไม่เอาเงิน รับประกันไหมครับรับประกันไหม
รับประกัน2 เดือนจ้ะ
รับประกัน2 เดือน เดือนที่3เหรอครับ
เดือนที่3พังมาทิ้งลงน้ำเลยจ้ะ
สรุปแล้วใช้ได้2 เดือนหนึ่งหมดแล้วนี่
จ้ะ
โอ้ถ้าเจมิ่งตัวจริงเสียงจริงต้องท่องแม่สูตรคูณแม่อะไรนะ50,000ได้ไหมครับแม่ 50,000 นี่ต้องโชว์ความสามารถที่เจมิ่งต้องท่องแม่สูตรคูณแม่50,000โอเคไหม
ได้จ้ะ โอเคจ้ะ
มาเจมิ่งโชว์ท่องสูตรคูณแม่50,000ครับ3 2 1สูตรคูณแม่50,000ครับ
51,000เป็น50,000 52,000 100,000 53,000 100,000 50,000 54,000 200,000 55,000 200,000 50,000 56,000 300,000 57,000 200,000 50,000 58,000 400,000 59,000 400,000 50,000 50,000 10เป็น500,000 50,000 11 500,000 50,000 50,000 12 600,000
สูตรคุณแม่หาหมื่นนี่นี่โพดหลายโพดหลาย วันนี้เพื่อนเพื่อนที่อยู่ในห้องกี่คนนะตั้งแต่สมัยเรียน
31 คนค่ะ
31 คนวันนี้มีใครมาเป็นพิเศษไหมเพื่อน มีไหม
มีคนเดียวค่ะ
ใครมาใครมาเพื่อน
นายปรีชาแข่งขันค่ะ
ปีชาแข่งขัน เลขที่เท่าไหร่เลขที่เท่าไหร่
เลขที่ 4 จ้ะ
โอ้ จำได้ทุกคนไหมเพื่อน 31 คนตรงนี้
จำได้ทุกคนจ้ะ
จำได้อีหลีบอก
จ้ะ
เอาชื่อเพื่อน31 คนให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
ได้จ้ะ
มาเจมิ่งท่องชื่อเพื่อน31 คนครับ3 2 1มา
1ทองสาดับจรี2สีทนบุญช่วย3สุทัศน์แท่นทอง4ปรีชาแข่งขัน5ชัชวาลกาญจนารัตน์6นรินทร์เจริญทัศน์7สมหมายทองแจ่ม8รุ่งรุณคำเสา9สมบัติชัยรัน10สาคมล้อม11นาวินแสนเสา12วิเศษบุญเลิศ13ศักดิ์สิทธิ์ธรรมศรี14ภูไทยจำเริญ15อุเทนซ้อนใส16สมคิดโกวัฒา17บัวสอนยาโล18สำรองยาโล19รัชนีกวริโก20จันเพญสุธี21เย็นลุไทยอุจพันธ์22สมแปลงศิษนา23เกสรวรรณกาชา24ทองใบอมพร25พิสมัยวงตีบ26ลูกกันสือวอ27สำริดพัสนนท์28สมทวินกิเมรัม29ละไมคำลอย30นิคมโพไซ31วิโรจน์กลไก
เป็นยังไงล่ะ31 คนอ่ะ ไหนไหนเพื่อนเพื่อนเลขที่4ปีชาแข่งขันอยู่ไหนอะเอาไหนไหนไหนพี่ปีชาอยู่ไหนครับเพื่อนเจมิ่ง เอามากกับไผ่ครับนั่นพี่ปีชามากกับไผ่ ฮะ ผู้สาวบอก โอ้ผู้สาว ผมกินน้ำไหนครับแจ็คเศร้า <laughs> นี่เป็นงานเทศกาลวันเด็กแห่งชาติเจมิ่งครับดื่มเหล้าดื่มเบียร์ไหมครับผม
ไม่จ้ะ
โอ้มีคำขวัญอะไรไหมฝากถึงสำหรับ น้องๆหนูๆคำขวัญวันเด็กแห่งชาติ มีไหมครับมีไหม
มีจ้ะ
พูดคำขวัญหน่อยคำขวัญหน่อย มา
ขายเสียงขายสิทธิ์เหมือนขายชีวิตขายชาติสูบบุหรี่สูบไปก็ไร้ค่าดื่มสุราดื่มไปก็ไร้ผลการพนันเล่นไปก็ยากจนเกิดเป็นคนละเลิกจะบุกบาน
เน่ คำขวัญวันเด็กนายกเด็กหน่อยจำว่าได้จำได้อย่างแต่ของเกมิ่งเลย โอเคมาเดี๋ยวฟังอีกสักหนึ่งงานเพลงเนาะ
จ้ะ
เอาเพลงอะไรดีเด่นๆหน่อย ดาวเต้นหัวต้น โอเคไหม ฮะ มา ดาวเต้นมอต้นมาครับ เดี๋ยวเจมิ่งจะโชว์เต้นนะครับเดี๋ยวร้องเพลงก่อน
หางเครื่องชั่วคราว
ห่างเครื่องชั่วคราว สาวน้อยนักเรียนม.ต้น หลบลี้ภัยความจน กระโดดขึ้นบนเวที คุณครูประจำชั้น ขอเสียงทุกท่านอย่างนี้ เงินไปโรงเรียนบ่มี แต่หาวิธีทำ
เดี๋ยวลูกสิดูเดี๋ยวลูกสิดู ป้า คนนี้ยังคือน้ำไหลเต้าเห็นไหมที่เดียว โอ้ คนอะไรนี่คนอะไรน่ารักจังคนอะไรนี่
คนไทยจ้า
นี่ โอ้แก้มกระแดงชุดกระแดงโอ้ character ของคนได้เรากระเป๋านี่ FC ฝั่งนี้ว่า เจมิ่งพายกระเป๋าพายกระเป๋ามาทำอะไรครับเอามาทำอะไรกระเป๋านี่พายมาทำอะไร
ปิดหอหีบค่ะ
หอหีบดูหน่อยสิ โอ้ อะขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณ FC วันนี้โชว์เล็กน้อยนะครับของเจมิ่งนะครับฝากเป็นกำลังใจให้เจมิ่งด้วยหาเงินมานี่ FC เอาเงินให้แล้วก็คนจ้างออกงานนี่จะเอาเงินไปทำอะไรครับ
ไปสร้างบ้านจ้ะ
สร้างบ้านความฝันของแกนะครับผมก็ต้องสานฝันให้แกให้สำเร็จนะครับถ้าหาเงินหาคำผู้จัดการก็ดีดีเนาะ เดี๋ยวนี้สร้างบ้านเสากี่ต้นนะครับเสากี่ต้น
19 ต้นจ้ะ
19 ต้นนะครับตอนนี้เก็บเงินได้กี่ต้นแล้วครับเดี๋ยวนี้
2 ต้นจ้ะ
ย่ำไหนมันสีเหลี่ยวแจ๊คเทียละเจนี่ไม่มีปัญหาเดี๋ยวให้พี่เครับงานให้นี่ KOK นี่พี่ชายแกเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงเจมิ่ง
ผู้หญิงจ้ะ
เจมิ่งคนจัดงานคนสีหาเงินหาข้าวใหม่เฮ้านี่หางานในเฮ้านี่จักหน่อยนี่ ขอบคุณทุกกำลังใจครับเสียงปรบมือให้กับเจมิ่งครับโอเค มาลุก โอ้ ป้า เจมิ่ง ลุกนั่งนี่เพราะอะไรดอก ย่านหางเครื่องมีแต่ผู้น้องนี่แต่เว้ยมาพูดนั่งเอกเจมิ่งเนี่ย พูดอ่ะถ้าหาคนก็ยังรถทิพล้อเดี๋ยวเนาะ เดี๋ยวใครจะถ่ายรูปนะครับฝั่งขวามือของเวทีเด้อขอทางด้านเจ้าหน้าที่ที่ด่านนะครับฝั่งขวามือนะครับFC ที่อยากถ่ายรูปถ่ายคอนเทนต์กับเจมิ่งนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับเวลาที่พี่น้องรอคอยครับเดินทางมาถึงกันแล้วศิลปินจากบริษัท